แล้วไฟเขียวนั่นอยู่ไฟดำไฟดำไฟดำตัวบวม
อื้อ
ไฟดำถูกต่อยจนตัวบวมเอาแล้วเออเอาอีกเอออืมเออ
เดี๋ยวงง
เออ
อื้อ
เขาไม่ใช่เห็นยังที่เขาเอาขาบ้างเหมือนซื้อ
เราเอาขาปั่น
ตีงบ่ได้เลยบัด
อันไหนหนาอันไหนตีน
อื้อ
ตาย
ไม่
ตายตาย
งูเหลือมลัก
งอขาสองขา
ร้อยแปดสิบกิโลลงมาเสร็จแล้ว
เออ
โอ้
ครับ
ติเก่ง
จะว่าโต๊ดแตก
ใช่ครับ
โอ้
ใช่ครับใช่ครับ
แม่บอยก็มันโต๊ดแตกบ่ เออแม่มุยมุย อีกรอบนึง มุย
งอมาดึงตีมาเรายันแค่เดียวมึง
โอ้ยพอแล้วล่ะ
งอ
ตายพอดีแล้วคน
ยอมหรือเปล่า ยอมไหม
บอกตรงเลยมึงเหลือยังเฮียงเลย
นี่กติกาบ่เนี่ย
แล้วยอมแค่ได้ไหมเนี่ย
งอเอื่อยกู เหนื่อยงอแต่ลำพังเรา
เดี๋ยวเราเป็นลมเป็นหอบขืนมาก
ผู้นี่แล้วเอา
เดี๋ยวสร้าง
เอาไว้สัก
สร้างตกมันเฮียไง
กูอยู่ไหนแต่ทุกวันอ่ะ
เขียนแล้ว
อ๋อแล้วคลิปต่อไปได้ว่าเบิ่ง
หมอเราเลย เขียนแล้ว
สี่แม่
หันหลังใส่แล้วบัด โอ้เสียงเตะแซ่บๆโอ้คือมาเตเว่นเดี๋ยวบ่นี่ลูก
ยังเป็นบ่มายังเป็นบ่มีหมอกจอดรถ
เป็นยังไง
บ่มีหมอกจอดเลย เขาบ่ให้เข้ามาทาง
ผมจอดขึ้นหลายโอ้เข้าไปเข้ามาทางไหน
เนี่ยครับ
เออ
มาเดมาเด
น้ำ ขนมจีนบ่
บัวพอแกงกะทิ
โอ้ วันนี้แกงกะทิ เมนูเฮาหยังมา โอ้ไก่ตัวนี้ ไก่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 ตัวนี้ ถือกินก็หอมเลยพี่น้อง อ้าวมื้อแรกนี่คือนี่แหละเมนู แกงกะทิไก่นี่แหละ
อันนี้ผัดกะเพราตรงนี้
ผัดกะเพราวังแต่หัวเว้นเนาะใช่แล้วครับ อ๋อ เพิ่มน้ำไปทั้งบ่ โอ้ย หนักหนักหนัก
อันนั้นแกงกะทิบ่เป็นกะทิแล้วมันนี่
เป็นหยังกัน
เป็นกระทะ
เป็นกระทะบ่
ทะ
อ้าวแกงใส่กระทะเนาะ พูด ปวดโพ่บ่ ตอนนี้เวทีเฮา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง วันนี้เรียนอยู่บ้านหนองสองห้องครับพี่น้องครับอย่าลืม มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ้านหนองสองห้อง อำเภอภูเขียวพี่น้อง จังหวัดชัยภูมิ ตอนนี้หลังเวที เกือบสมบูรณ์ ใกล้สิสมบูรณ์แล้วครับพี่น้องใกล้สิเสร็จสมบูรณ์แล้ว
มันคอไม่ได้เลย
แม่น โหลดแต่ว่าเศร้าหัวก็ได้บางได้เลยนี่
แม่นปะ
เออนี่คลิปที่สองนี่
วันนี้ใส่วันนี้ใส่ทู่ทู่ก็ได้อยู่นี่
เต้ ทู่เต็มเล่นวะ
ครับทู่ได้อยู่
สองสามคลิป
เปลี่ยนเลย
โอ้ทู่บ่มีไป
โอ้ย
สิเปลี่ยนไปใช้ทู่บ่มี
มันคอนี่จบเลยวันนี้
เออว่ะ
เกมกันไปเลย
เนี่ยจบเกมไปเลยล่ะ
จบเกมกันไปเลยครับพี่ก้อง บรรยากาศ อาบน้ำใช่นี่
นี่มันมีถังน้ำหาถังอยู่หมองนี้ถังน้ำซิโร่เด้
บอกโอ้ฮันได้อาบดี
เลี้ยงสลายเลย
ตักอาบเลยบ่
แม่นเขาตักอาบเลยเด้
สุดปัง
น้ำไหลน้ำสุดยอดสะดวก
สุด
ที่สองหม่อง
ปังแรงๆเลยอาบหมูเฮา
เออเจ้าครับ
หมูเฮาอันคุณละ
จากสามทุ่มครับก็ได้
<laughs>
รอดได้หลายคลิปเลยวะ
บ่ครับ ตัวนี้เป็นหยังบัดนี้คือบ่เห็น
หันแล้ว อาบน้ำหน่อยที่แม่
ยังแล้วที่ไปหาหมองอาบอยู่นี่
อ๋อ
เพิ่นว่าบ่งใด
หลังนี่ ถังน้ำสี่หาถัง
ที่นั่นแหละว่าสิไปพุ่นล่ะ
ถังซีโร่เขาจะล่องมาให้อาบ อาบน้ำอาบน้ำ
ฮ้อนบ่ต้องเอานั่นไปแม่นบ่
บ่บ่เอาแต่กระตาสบู่ไปเลยนุ่งผ้า นี่บรรยากาศทางด้านหน้าครับพี่น้องพี่น้องครับ หน้าเวที พื้นที่โอ้ยสุดยอดเลย พ่อค้าแม่ขายกระไรหมดนี่ แดดคักขนาดพี่น้อง สุดยอด นี่ อ๋อขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ครับพี่น้องครับ ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official มื้อแลงอย่าลืมใหม่กำลังใจได้พี่น้องเด้ออยู่บ้านหนองสองห้อง อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ มาสอดแจงน้ำกันครับพี่น้องครับ มาสอดแจงน้ำกันมาสอดแจงน้ำกัน มาฟังลำเลืองต่อก่อนจนสอดแจ้งเลยนะครับ มาจามมายาวลำเพิ่นน้ำกัน สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับพอไม่ได้คลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ